สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีภารกิจแบบเร่งด่วนมาก มีเพื่อนโทรมา ชวนไปไหนทุกคนเดี๋ยวมารอติดตามนะครับ ว่าเราจะไปไหนกัน ไปกันครับทุกคน ไปแล้วครับทุกคนเรากำลังจะเดินทางนะครับ เดินทางไปกัน
One hour later.
เรียบร้อย ระหว่างทางของเรา อุปสรรคหนึ่งมาแล้วฝนตก
รถขับไปไม่ได้อะ
ต้องไปแบบช้ามาก ฝนตกถนนลื่นเนาะต้องไปช้าๆอะไรเนี่ย กลับ
ไหน
อะไรของมึงเนี่ย นี่แก๊ง
แข่งแล้วนะ ผิดทาง หงายขึ้นหงายขึ้นหงายขึ้น
แน่นๆนะ เออ เออ อย่าแย่งกัน เออ
กล้องวิดีโอก็หลายอันแบบ
นี่ แก๊งไอ้เหี้ยโทรหากูปุ๊บกูมาเลย
นี่ Happy Birthday พี่ติ๊กครับผ
Birthday
Happy birthday ครับผม นี่ครับ ตอนนี้เราทำบุญเสร็จแล้ว พี่ติ๊กครับ รู้สึกยังไงครับ กับการทำบุญวันนี้ วันเกิดคุณอะ
1 hour later.
ซื้อไม่มี
เอาอย่าพูดถึงทุเรียน
ทำไมวะทำไมต้องไม่ใส่เสื้อไม่ได้เลยวะ
YouTube ไง โป๊ะ สวยว่ะ พูดอะไรกันหน่อยดิ
ไม่พูดอะ
สวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับ
คุณลุง
เฮ้ย อย่าซูมดิอย่าซูม
ครับ คุณลุง Channel
นี่ครับซอติกครับเขาไม่ยอมเขากล้องครับเขาเขิน นี่
วันนี้มันเกิดเขาไง
วันนี้มันเกิดซอติก
เรา
นี่อาหารของเราวันนี้ โอ้โห
อาหารเรานี้ต้องขอบคุณซอเม
อย่างกับ โห อย่างกับมหาเศรษฐีดูไบครับวันเนี้ย
อุ้ยมีกระโดดอย่างนั้นด้วย
ไหนวะ อ๋อฝึกมันอยู่ ฝึกนะเรือไปหาเห็นไหมเรืออย่างนะ
มาครับ มาได้ไงเนี่ย
นี่ครับเสียใหญ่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 
ขอบคุณผู้สนับสนุนครับจากทางอุทัยธานีครับ ขอบคุณมากๆครับ ถ้าไม่มีพี่ไม่มีเราในวันนี้ครับ
อ๋อเครื่องบินก็ลงบนหัวแล้วนะ มาครับ
เป็นไง
อันนี้ถ่ายให้เห็นหน้าคนสิ กดยัง
เอ๊ะ
กูหิวตามแล้วโอ้โห
ต้นละมือ
แล้วอย่างนี้มันเข้าขายหวยไม่ได้
เอาไว้
นี่ครับ เจ้าของวันเกิดมาแล้ว มือโดนครีมอ่ะ เจ็ด
ดูอยู่เหยียบ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
เป่าค่ะได้
อธิษฐานจ้า
ในเป่ามันหนักเองนะมันต้องมัดเลยเนี่ย
นะ
<laughs>
1 hour later.
ตอนนี้
นี่มันหลายกลุ่มฟาร์มหมูมั้งเนี่ย
เล่นน้ำเสร็จแล้วครับ
ทำไมหน้าเอง สวยกว่าเขาอีกอะ
ตอนนี้เรามาอยู่หาดนางรำครับ มานั่งเล่นก่อนกลับบ้านครับ นี่ครับนั่ง อยู่กับเสียก๊อตแล้วครับ
พูดหน่อยที่มึงอะพูด
แล้วก็เท่าแก่เบนซ์นะฮะ
เท่าแกไม่
สวัสดีครับ
นี่
นี่
มันต้องแบบนี้แหละ
ไม่รู้จะสวัสดี
นี่ฮะสอติเขากำลังใช้วันชิวๆของเขาอยู่นะฮะวันนี้ เป็นไงบ้างคุณเอสนุกไหมครับวันนี้
ร้อน
ร้อน ซ้อมเมีย
สนุกมาก
<laughs>
ตอมมาก หัวฟูมาก
โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม
คนชมมัน4 ล้านได้ไหม